นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งซีซั่นที่สองตอนที่สิบแปดความเจริญรุ่งเรืองที่ผิดศีลธรรม ระหว่างที่โนเอลดำเนินแผนการอยู่เบื้องหลังไปเรื่อยๆ พวกสมาชิกคนอื่นๆ ก็ฝึกซ้อมการต่อสู้ เนื่องจากเป็นช่วงหยุดรับงาน ถ้าไม่ฝึกฝนร่างกายไว้ ฝีมือก็จะทื่อลง การปรับปรุงการประสานงานให้เข้ากับความสามารถของเลออน ที่ rank up เป็น rank A ก็เป็นสิ่งจำเป็น ทั้งสี่คนกำลังฝึกซ้อมต่อสู้กันอย่างเข้มงวด อยู่ที่สนามฝึกใต้ดินของเมืองหลวงภายใต้คำสั่งของเลออน ซึ่งเป็น sub master พอฝึกเสร็จฮิวโก้ก็ได้แวะไปที่ห้องทำงานที่ซื้อไว้ สมัยที่หาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นช่างทำตุ๊กตา ถึงแม้จะติดคุกเพราะถูกใส่ร้าย แต่ผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นฮิวโก้อยู่ ดังนั้นห้องทำงานของเขาจึงยังอยู่จนถึงตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากจะทำงานในฐานะช่างทำตุ๊กตาอยู่ แน่นอนว่าเขาคิดจะทำงานเป็น Seeker ต่อไป แต่อาชีพที่เหมาะสมกับฮิวโก้จริงๆ คือช่างทำตุ๊กตา ที่กลับไปเป็น Seeker ก็เพราะสาบานว่าจะจริงใจต่อโนเอล แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะเลิกเป็นช่างทำตุ๊กตา ถ้าเป็นความสามารถของฮิวโก้ล่ะก็สามารถทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันได้ ที่สำคัญจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของฮิวโก้ทำให้เขารู้ว่าการหมกมุ่นกับการทำอาชีพหลัก แต่เพียงอย่างเดียวจะทำให้ทำอาชีพนั้นได้ไม่นาน ความหมายของการมีชีวิตที่นอกเหนือจากการทำอาชีพหลัก คือสิ่งที่จำเป็นอย่างแน่นอน การมีงานอดิเรก มีคนรักหรือครอบครัว และมีกิจกรรมอย่างอื่นๆทำนี่แหละ ที่ทำให้ไม่สูญเสียแรงจูงใจในการทำอาชีพหลัก สมัยที่เป็นช่างทำตุ๊กตา เป็นอาชีพหลัก เขาใช้การเดินทางไปตามดินแดนต่างๆ เป็นวิธีคลายความเครียด เพราะอย่างนั้นแหละฮิวโก้จึงไม่ลังเลที่จะทำอาชีพเป็นช่างทำตุ๊กตาอีก ที่ผ่านมาเขายุ่งกับงานของ Seeker จนไม่มีเวลา แต่ตอนนี้พอจะมีเวลานิดหน่อยโนเอลกับสมาชิกคนอื่นๆก็เห็นด้วย เพราะอย่างนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไร นั่งรถม้าจากสนามฝึกมาประมาณ สามสิบ นาทีก็มองเห็นบ้านเรือนที่คุ้นตา เป็นย่านที่มีห้องทำงานของฮิวโก้อยู่ ฮิวโก้ซึ่งลงจากรถม้าเดินเข้าไปในเมืองด้วยความรู้สึกคิดถึงอดีต แม้ร้านค้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ยังมีสภาพเหมือนเมื่อสองปีก่อนร้านเหล้าที่เคยแวะไปบ่อยๆ กับร้านตัดเสื้อยังอยู่ ถ้าฮิวโก้แวะไปหาพวกพนักงาน คงจะตกใจแน่ๆ ฮิวโก้เดินผ่านย่านการค้าเข้าไปในย่านที่อยู่อาศัย ห้องทำงานของเขาอยู่ตรงมุมหนึ่งของย่านนี้ เป็นสถานที่ที่สงบร่มรื่น เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ซึ่งทำให้มีสมาธิกับการทำตุ๊กตา และแล้วก็มองเห็นห้องทำงานที่ชวนให้คิดถึง มีหญ้าขึ้นรก แต่นอกนั้นยังเหมือนเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเมื่อก่อนเลยฮิวโก้พูดกับตัวเองเช่นนั้นพอยืนนิ่งด้วยความคิดถึงก็มีเด็กผู้หญิงรูปร่างดีเดินออกมาจากในสวนอายุประมาณเจ็ดขวบกอดตุ๊กตาบิสหน้าตาอ่อนโยนทั้งที่สวมเสื้อผ้าที่ดูราคาแพงแต่ต้องเปื้อนไปด้วยเมล็ดหญ้าและน้ำค้างเพราะเธอเดินเข้าไปในสวนที่ไม่ได้รับการดูแลฮิวโก้กับเด็กผู้หญิงสบตากันเป็นเด็กผู้หญิงที่เขาไม่รู้จักพอลังเลว่าควรจะตอบสนองอย่างไรเด็กผู้หญิงก็เป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาฮิวโก้เองคุณลุงเป็นคนของบ้านหลังนี้เหรอคะเด็กสาวกล่าวถามฮิวโก้ก็ตอบอย่างตะกุกตะกักว่า คุณคุณลุงงั้นเหรอฮิวโก้เบิกตาโตและผงะให้กับคำพูดที่ทำร้ายจิตใจนั้นตอนนี้ฮิวโก้อายุ ยี่สิบสี่ ปีในสายตาของเด็กผู้หญิงคนนี้คงจะมองเห็นเขาเป็นคุณลุงจริงๆแต่ถึงจะคิดอย่างนั้นก็ยังเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงหัวใจอย่างไร้ความปราณีอยู่ นี่ใช่ไหมคะ เออเออใช่ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ฮิวโก้ตอบเด็กสาวแม้จะเจ็บปวดใจแต่ฮิวโก้ก็พยักหน้าตอบเด็กผู้หญิงจึงยิ้มหน้าบานให้เขาเห็นแล้วบอกว่าดีเลยหนูกำลังเดือดร้อนเพราะไม่มีใครอยู่ในบ้านพอดีพอดูให้ดีก็เห็นคราบสกปรกสีดำที่มือของเด็กผู้หญิงฮิวโก้จึงจินตนาการออกได้ไม่ยากว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คงจะแตะขอบหน้าต่างที่สกปรกเพื่อจะชะโงกหน้าเข้าไปดูภายในบ้านมีธุระอะไรกับฉันงั้นเหรอฮิวโก้กล่าวถามเด็กผู้หญิงจึงบอกว่าอืมคุณลุงเป็นช่างทำตุ๊กตาใช่ไหมคะคุณแม่หนูเคยเล่าให้ฟังเพราะอย่างนั้นหนูเลยมาหาเพราะอยากให้ช่วยซ่อมเด็กคนนี้ให้หน่อยนะคะนี่ค่ะเด็กหญิงบอกเช่นนั้นพอตรวจสอบตุ๊กตาที่เด็กผู้หญิงยื่นมาให้ก็เห็นรอยร้าวที่เหมือนกับสายฟ้าอยู่ตรงแก้มนี่ช่วยซ่อมให้หนูได้ไหมคะเด็กสาวกล่าวถามเช่นนั้นฮิวโก้มองเด็กผู้หญิงที่ถามเขาด้วยความเป็นกังวลแล้วก็พยักหน้าตอบด้วยรอยยิ้มอืมถ้าแค่นี้ล่ะก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วละฮิวโก้แตะใบหน้าของตุ๊กตาแล้วใช้ skill skill เชิดหุ่น repair เป็น skill ของนักเชิดหุ่นที่ใช้ซ่อมแซมสิ่งของที่พังเสียหายถ้าเสียหายเยอะอาจจะต้องใช้วัตถุดิบสำหรับซ่อมแซมแต่ถ้าแค่รอยร้าวบนตุ๊กตาละก็แค่อังมือไว้เฉยๆก็สามารถซ่อมแซมได้ว้าวซ่อมได้จริงๆด้วยเด็กผู้หญิงกอดตุ๊กตาที่ได้รับการซ่อมแซมไว้ด้วยความดีใจอย่างมากคุณลุงขอบคุณนะคะหนูดีใจมากเลย เออเออเห็นหนูดีใจฉันเองก็ดีใจเหมือนกันนะฮิวโก้ตอบกับเด็กผู้หญิงเช่นนั้นแม้ว่าจะเจ็บปวดใจที่โดนเรียกว่าลุงแต่พอเห็นรอยยิ้มของเด็กๆเรื่องพวกนั้นก็กลายเป็นแค่เรื่องขี้ปะติ๋วไป นี่เป็นของตอบแทนค่ะ สิ่งที่เด็กผู้หญิงส่งมาให้ก็คือลูกอมที่ถูกห่อด้วยกระดาษสวยงาม งั้นหนูไปแล้วนะคะ คุณลุง bye bye ค่ะ ฮิวโก้ได้แต่ยิ้มเจือนๆส่งเด็กผู้หญิงที่วิ่งจากไปอย่างร่าเริง ได้ทำงานชิ้นแรกหลังจากกลับมาทำงานซะแล้วสินะ ฮิวโก้พึมพำกับตัวเองเช่นนั้น ภายในห้องทำงานมีสภาพที่แย่กว่าจินตนาการเอาไว้ ไม่เพียงแต่จะเต็มไปด้วยฝุ่นแม้จะมองไม่เห็นตอนอยู่ข้างนอก แต่ดูเหมือนว่าบนหลังคาจะมีรูรั่วเกิดขึ้น ด้านในยังขึ้นลาด้วยเฟอร์นิเจอร์ หรือพื้นบ้านก็ผุพัง อุปกรณ์ก็ขึ้นสนิม อันดับแรกคงต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่กับปรับปรุงสถานที่กันสินะ ฮิวโก้บอกกับตัวเองเช่นนั้น ฮิวโก้สร้างทหารตุ๊กตาขึ้นมาสิบตัว แล้วสั่งให้ตัดหญ้าตามพื้น กับทำความสะอาดภายในบ้านพวกทหารตุ๊กตาที่ไร้อารมณ์นั้นทำงานไปอย่างราบรื่นตามคำสั่งของฮิวโก้ วัชพืชที่ขึ้นตามพื้นถูกตัดทันที สิ่งของที่พังเสียหายจากน้ำรั่ว ซึ่งรั่วลงมาจากหลังคา ถูกขนออกไปข้างนอกทั้งหมด ฮิวโก้เหลือบมองดูการทำงานของพวกทหารตุ๊กตา พลางจดบันทึกสิ่งของที่ต้องซื้อมาเปลี่ยน เครื่องมือ เฟอร์นิเจอร์ วัสดุสำหรับปรับปรุงห้องทำงาน ในจำนวนนั้นมีบางชิ้นต้องใช้เวลาในการสั่งซื้อด้วย เพราะอย่างนั้นกว่าห้องทำงานจะกลับมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ ก็คงต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆสองสัปดาห์ ทั้งที่ถ้ามีของที่จำเป็นพร้อม สามารถใช้ skill ทำให้เสร็จภายในเวลาไม่นานแท้ๆ แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ ตอนที่ฮิวโก้ถอนหายใจ ประตูของห้องทำงานก็ถูกเคาะเบาๆ พอหันกลับไปดู ก็เห็นผู้หญิงเผ่าเอลยืนอยู่ข้างๆประตูที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ผู้หญิงคนนั้นมีผมยาวสีทองถักเป็นเปีย และสวมเสื้อแจ็คเก็ตวันพีซสีขาวที่มีกระดุมคู่ ซึ่งชวนให้คิดว่าเป็นเครื่องแบบของกองทัพ คุณคือไม่เจอกันนานนะ ฮิวโก้คุง ผู้หญิงที่เผยให้เห็นรอยยิ้มอันงดงามคนนั้น คือชารอน วาเลนไทน์สมาชิกของทัพราชันมังกร เลกาเลียอันดับหนึ่งและแคลนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิก่อนหน้านี้เธอเคยเป็น sub-master แต่ว่าตำแหน่งนั้นได้ถูกยกให้กับซีก ฟานสไตน์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเธอไปแล้ว ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ พอฮิวโก้กล่าวถาม ชารอนก็ทำคิ้วตกราวกับเศร้า ฉันคิดว่าต้องมาขอโทษเธอนะขอขอโทษเหรอครับ ขอโทษนะ ฮิวโก้คุง ที่ฉันไม่ได้ช่วยเธอ ทั้งๆที่รู้ว่าเธอถูกใส่ร้าย แต่ฉันหาทางพิสูจน์เรื่องนั้นไม่ได้ ชารอนกล่าวเช่นนั้น อย่างนี้นี่เองฮิวโก้เข้าใจแล้ว เขาถูกจับเข้าคุกด้วยความผิดที่เขาไม่ได้ก่อเมื่อสองปีก่อน ถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรโรคจิต และเกือบจะถูกประหารชีวิต ที่เขายังมีชีวิตอยู่แบบนี้ได้ทั้งหมดเป็นเพราะโนเอล ถ้าไม่มีโนเอลล่ะก็ ป่านนี้ฮิวโก้คงได้ไปนอนอยู่ในสุสานแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกครับ ถ้าสลับจุดยืนกัน ผมเองก็คงไม่สามารถทำอะไรเพื่อคุณได้เลยเหมือนกัน ฮิวโก้บอกกับชารอนเช่นนั้น ถ้าจะบอกว่าช่วงเวลาสองปีที่อยู่ในคุก เขาไม่ได้คาดหวังว่าชารอนจะมาช่วยเขาเลย มันก็คงจะเป็นการโกหก เพราะเธอซึ่งมีหน้าที่เป็นคนทาบทามคนมีฝีมือ อย่างฮิวโก้มาร่วมงานกับทัพราชันมังกร มีเหตุผลที่จะมาช่วยฮิวโก้ แต่เธอก็ไม่ได้มาช่วยฮิวโก้จำไม่ได้ว่าเคยโกรธแค้นเรื่องนั้นอยู่ในคุกมากี่ครั้ง พอมาถึงตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวจริงๆ ถ้าเขาเป็นสมาชิกของทัพราชันมังกร อย่างเป็นทางการก็ว่าไปอย่าง แต่ฮิวโก้ในตอนนั้นปฏิเสธคำชวนของชารอน ดังนั้นไอการจะไปคาดหวังให้เธอมาช่วย ก็ดูจะถือดีเกินไปหน่อย เป็นอย่างที่คุณพูดเลยครับ ผมมันอ่อนแอ ผมเคยคิดว่าต่อให้ไม่ต้องพึ่งพาใคร ก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวแต่ผมอวดดีเกินไป เพราะอย่างนั้นผมจึงต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้ทั้งหมดเอาไว้เองคนเดียวครับ ฮิวโก้บอกเช่นนั้น ชาลอนก็พูดว่า ถ้าเธอพูดอย่างนั้นก็ช่วยฉันได้เยอะเลยละ ฉันเป็นห่วงเธอมาตลอดเลยนะ แต่ฮิวโก้ก็บอกว่าขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะครับ แต่ผมไม่เป็นไรแล้วละ หลังจากที่ฮิวโก้พูดอย่างนั้น เขาก็หลีตาลงแล้วพูดต่อว่า ถึงเวลาที่เราควรจะมาเปิดอกพูดคุยกันแล้วล่ะมั้งครับเป้าหมายที่แท้จริงที่คุณมาที่นี่คืออะไรกันล่ะครับ คนอย่างคุณไม่น่าจะมาหาผมเพียงเพื่อจะมาขอโทษหรอก อีกอย่างคุณรู้ได้ยังไงครับว่าผมจะมาที่นี่ ดูออกจริงๆด้วยสินะ ชาลอนกล่าวเช่นนั้น เธอยิ้มอย่างสนุกสนาน โดยไม่มีอาการสะทกสะท้านเลย ขอโทษนะ แต่ว่าฉันอยากจะขอโทษเธอจริงๆนะ พอเถอะครับ ตกลงว่ามีเป้าหมายอะไรกันแน่ครับ ฮิวโก้คุงชาลอนปรับท่าทางใหม่ พร้อมกับทำสีหน้าเคร่งขรึม เธอมาร่วมงานกับทัพราชันมังกรไหมฮะผมไม่เข้าใจว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไร ที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะทาบทามเธอมาร่วมงานกันอีกครั้ง จริงอยู่ว่าคนที่ช่วยเธอคือ master ของไวท์เทมเพสไม่ใช่ฉัน แน่นอนว่าเธอติดหนี้บุญคุณคนคนนั้น ข้อเสนอของฉันคงจะไม่สั่นคลอนจิตใจของเธอสินะ แต่ว่านะ ถึงอย่างนั้นการเข้ามาร่วมงานกับพวกฉันมันจะเป็นประโยชน์กับเธอมากกว่า ทั้งการต้อนรับทั้งอนาคตล้วนดีกว่าชนิดเทียบกันไม่ติดเลยละ ที่สำคัญ ชาลอนพูดเช่นนั้นพร้อมกับยิ้มอย่างโหดร้ายและเย็นชา ส่วนฮิวโก้ก็ถามกลับไปว่า ที่สำคัญอะไรงั้นเหรอครับ ชาลอนจึงบอกว่าจะไม่ต้องสู้กับพวกฉัน นั่นถือเป็นโชคดีของเธอมากๆเลยนะฮิวโก้คุง ว่าแล้วชาลอนก็ยังยิ้มอยู่แต่สายตาของเธอแหลมคมอย่างมากมันแฝงไว้ด้วยจิตสังหารที่เย็นชาและไร้ความปราณีจนชวนให้รู้สึกว่าสามารถฆ่าคนได้ด้วยสายตานั้นโนเอลชตอนเลิน master ของเธอดูเหมือนจะวางแผนเก่งสินะเพราะอย่างนั้นถึงทำให้แคลนเจริญก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดภายในระยะเวลาสั้นๆได้เจ้าหนูสีของฉันเองก็ดูเหมือนจะคลั่งไคล้คนแบบนั้นมากแต่ฉันรับไม่ได้เลยสักนิดก็แหม มันจริงใช่ไหมล่ะเพราะมดฉลาดเพียงตัวเดียวมันเอาชนะช้างไม่ได้อยู่แล้วละชาลอนกล่าวเช่นนั้นเป็นการพูดจายิงยะโสซะจนเอือมละอาแต่ชาลอนก็มีความสามารถและผลงานมากพอจะสามารถพูดเรื่องแบบนั้นได้ประสบการณ์ที่คอยสนับสนุนแคลนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองหลวงในฐานะ sub-master มาหลายปีและแม้จะขึ้นไปถึง rank อี เอ็กซ์ ไม่ได้แต่เธอก็มี rank A ลบและมีความสามารถในการต่อสู้ที่ไร้เทียมทานซึ่งอยู่ในระดับสูงสุดของมนุษย์อย่างแท้จริงความเก่งกาจดุจปีศาจของเธอนั้นไม่ได้ลดลงเลยแม้จะยกตำแหน่งเบอร์สองของแคลนให้กับซีกไปแล้วฮิวโก้คุงคิดซะว่าข้อเสนอของฉันคือความเมตตาเถอะนะชารอนกล่าวเช่นนั้นถ้าปฏิเสธแล้วก็ไม่จบง่ายแน่ดวงตาที่มืดมนของชารอนกำลังบอกแบบนั้นเพราะอย่างนั้นฮิวโก้จึงยืดอกต่อไปว่าขอบคุณที่ชวนนะครับแต่ผมขอปฏิเสธช่วยบอกเหตุผลให้ฟังหน่อยได้ไหมชารอนกล่าวถามย้ำอีกครั้งการที่รู้สึกเหมือนอุณหภูมิลดลงอย่างกระทันหันคงเป็นเพราะสภาพจิตใจของฮิวโก้เหตุผลมันง่ายมากครับผมคิดว่าโนเอลชตอนเลินนี่แหละคือ Seeker ที่แข็งแกร่งที่สุดมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละครับที่กล้าไปรับใช้ master คนอื่นทั้งที่รู้อย่างนั้นฮิวโก้บอกกับชารอนไปเช่นนั้นชารอนจึงบอกว่าเหรอนั่นคือคำตอบของเธอสินะชาลอนพูดพร้อมกับชักเท้ากลับแล้วก็พูดทิ้งท้ายไว้ว่าฉันเคารพการตัดสินใจของเธอนะแต่ว่าจงจำเรื่องนี้เอาไว้ตราบใดที่โนเอลชตอนเลินยังตั้งเป้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดคนที่ยืนขวางทางนั้นอยู่ก็คือพวกเรามังกรที่น่าสะพรึงกลัวนะจ๊ะชาลอนกล่าวเช่นนั้นแล้วเดินจากไปด้วยท่วงท่าที่สง่างามโดยไม่หันกลับมามองหลังจากแผ่นหลังนั้นลับตาไปฮิวโก้ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ถึงจะรู้อยู่แล้วแต่ก็เป็นคนที่น่ากลัวจริงๆฮิวโก้กล่าวเช่นนั้นเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวยิ่งกว่าลอร์ดซะอีกแม้ว่าความสามารถในการต่อสู้พวกลอร์ดจะเหนือกว่าแต่เวลาที่สู้กันคนที่น่ากลัวมากกว่าคือชาลอนที่รอบรู้เรื่องกลยุทธ์ทุกชนิดนี่แหละแต่ว่าก็เป็นเส้นทางที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้สินะฮิวโก้กล่าวเช่นนั้นเขาจ้องมองมือของตัวเองที่กำลังสั่นพลางพูดเป็นอย่างที่ชาลอนพูดตราบใดที่โนเอลยังตั้งเป้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการปะทะกับทัพราชันมังกรได้ สักวันหนึ่งฮิวโก้จะต้องสู้กับพวกชาลอนอย่างแน่นอน แม้ฮิวโก้จะหวั่นเกรงว่า ถึงตอนนั้นจะมีผลลัพธ์แบบไหนรออยู่กันนะ แต่ขณะเดียวกันก็เกิดความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน มิสวาเลนไทน์คุณคิดผิดไปเรื่องหนึ่งโนเอลชตอนเลินไม่ใช่มด แต่เป็นงูที่มีเขี้ยวพิษร้ายแรง ซึ่งเจ้าเล่ห์ยิ่งกว่าใครต่างหาก ฮิวโก้กล่าวเช่นนั้น ซึ่งแน่นอนว่านั่นมาจากลางสังหรณ์ของเขา ในวันต่อมา ลอเลไลก็จัดงานแถลงข่าวเกี่ยวกับธุรกิจรางรถไฟ ลมพายุที่ก่อตัวขึ้น ในตอนนั้นเป็นฝีมือของงูที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างอย่างชัดเจน แล้วก็จบตอนที่ สิบแปด ของนิยายเรื่อง นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่ง เล่มที่สาม หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย